สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับคิดนะคณิต by TK กันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอการคูณเลขด้วยมือ เลข 9 กับเลขทั่วไปครับผมไปดูกันเลยครับ ครับต่อไปจะเป็นการคูณเลขแบบทั่วๆไปนะครับ กับแม่ 9 กับเลข 9 นั่นเอง อย่างเช่น 14 คูณกับ 9 สูตรของมันก็คือ แยกงอนะครับ 14 มีเลข 1 กับเลข 4 เราก็แยกไปก่อน 1 นิ้วที่ 4 คือนิ้วนี้ครับ งอลงไปคำตอบที่ได้คือนิ้วที่แยกออกไปเป็น 100 ครับ 120 ครับ นี่ครับ 26 เห็นไหมครับ ต่อไปลอง 25 คูณกับ 9 ดูก็คือ 25 มีเลข 2 กับเลข 5 แยกไปก่อน 2 งอนิ้วที่ 5 ลงไป กลายเป็น 225 ครับ เห็นไหมครับ ต่อไป 36 คูณ 9 สูตรเหมือนเดิมแยกงอ แยกไปก่อน 3 งอนิ้วที่ 6 ครับ ก็เป็น 324 เห็นไหมครับ ต่อไปครับ 48 นะครับ 48 คูณ 9 ก็คือแยกไปก่อน 4 งอนิ้วที่ 8 ครับ งอนิ้วที่ 8 ก็คือจะได้เป็น 432 ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการคูณเลขด้วยนิ้วมือกับเลขทั่วไปกับเลข 9 นะครับ ง่ายๆ ไปลองฝึกกันดูนะครับ
ใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ TK ไปก่อนครับ บ๊ายบาย